ตอนนี้นะคะอยู่ที่วัดเขาสูงแจ่มฟ้าจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อันนี้คือ signature เลยสะพานรวยนะคะ แล้วก็จะมีพญานาคนะคะ โอบล้อมทั้งวัดไว้เลยค่ะ ลอดใต้ท้องพญานาคกันไปเลยนะคะ จะมีทั้งหมด สิบ จุดนะคะ จุดลอดใต้ท้อง แล้วก็จุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เราแบบเดินออกไปตรงระเบียง แล้วก็เห็นวงเห็นวิวนะคะ อันนี้เป็นโซนบริเวณหัวเนาะแต่ถ่ายมาไม่ชัดนะคะเอ่อตรงที่ลอดใต้ท้องอะค่ะ มันก็จะมีอยู่แบบรอบๆของบริเวณวัดเลยนะคะ จะบอกว่าบรรยากาศดีมาก แต่ตอนที่เราไปเนี่ยคือฝนมันตกนะเธอ มันก็เลยแบบอึมครึมนิดนึงนะคะ
เฮ้ย แต่เขาบอกว่าวัดเนี้ยเป็น unseen ของจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะ
คือจริงๆจะบอกว่าต่อให้วันนี้คนมันเยอะนะคะ อากาศก็ยังดีอยู่นะคะ คือเลยเราพยายามแบบเออถ่ายบรรยากาศรวมๆมาให้ดูนะคะ เผื่อใครแบบเออจะอยากไปกันนะคะ จะอยู่ที่อำเภอท่ามะกานะจ๊ะ แล้วก็วัดเขามีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ มีจุดแบบถ่ายรูปหรือว่าวิวสวยๆนี่คือเยอะมาก นี่มีสะพานอเล็กด้วยนะคะ แอบถ่ายนิดนึงแล้วก็มีสระบัวค่ะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงสะพานรวยกันนะคะ ทางลงเนี่ยอาจจะแบบเออดูชันๆนิดนึงนะคะ ดังนั้นตอนลงนี่ต้องระวังคือพื้นที่พื้นนี่คือลายตามากแม่ ก็เราก็จะเดินสกายวอล์กแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเดินไปตรงสะพานรวย ฉันลืมหยิบร่มมาทุกคน คือมันร้อนมาก แล้วก็ต้องสกายวอล์กตรงทางลงอะไรเงี้ย มันก็จะชันๆนิดนึง ก็มีหลายคนที่แบบเออไม่เดินต่อนะคะ แล้วก็เดินกลับขึ้นไปเนาะ
เหมือนในวัดนะคะ เขาจะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ องค์พระพิฆเนศ องค์พระไสยา เจ้าแม่กวนอิม แล้วก็เทพองค์อื่นๆด้วยนะคะ คือแบบเออก็ยังย้ำอยู่ว่าบรรยากาศดีมาก เธอฉันเดินขึ้นแล้วไม่ไหวร้อนนะคะ มีเรือนกาแฟด้วย แต่ว่าเรือนกาแฟเขาไม่รับโอน ไม่รับพร้อมเพย์ ไม่รับสแกนอะ เธอรับเงินสดอย่างเดียว ฉันก็เลยอดกินเพราะฉันไม่ได้พกเงินสดไปนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นจุดถ่ายรูปค่ะ นี่เลย ฉันกำลังเดินไปตรงเสา เสาอะไรวะ โอโทริเหรอ ใช่ ไม่ใช่โอโทริ ฮิ เสาโทริอินะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะบอกว่าเหมือนประเทศญี่ปุ่นมากนะคะ เออ ตรงนี้ทำได้ดีค่ะ ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนเดินค่ะ เพราะจะอยู่ห่างจากจุดเมื่อกี้ไปนิดนึงนะคะ สวยมากโทนะคะ มีประมาณ แปดสิบต้น